สีแดงเดิมโรงงานไม่88,000ราคา 899,000 บาทนะครับราคาดีๆราคาเบาๆครับตอนนี้รถมือสองราคาจับต้องได้แล้วนะครับผม สวัสดีครับวันนี้แม็กซ์มาเต็มรถโปรรถบ้านนะครับผมมีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับใครกำลังหาโตโยต้าแคมรี่ราคาดีๆนะครับปีใหม่ๆสักคันหนึ่งนะครับวันนี้เอา Camry ปี 19 เข้ามานะครับเป็นรุ่น 2.5G นะครับรุ่นท็อปซันรูฟนั่นเองนะฮะเป็นสีแดงเดิมโรงงานเลยครับหรือเรียกว่าแดงเลือดหมูก็ได้นะครับอันนี้รถสวยมากนะครับรถบ้านสภาพดีรถผู้บริหารใช้มานะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยไม่แค่ 80,000 กิโลราคาเพียงแค่ 899,000 บาทนะครับป้ายแดงนะครับ1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านนะครับตอนนี้หายไปเกือบครึ่งนะครับรถมือสองตอนนี้ราคามันลงมาให้เราจับต้องได้แล้วก็สภาพดีๆแบบนี้มีที่โปรดบ้านเท่านั้นนะครับผมวันนี้ครับผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้าออปชั่นต่างๆของเจ้าโตโยต้าแคมรี่ปี 19 คันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างแล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงน่าใช้หรือเปล่าวันนี้ผมพามาชมนะฮะก่อนมาชมกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรดบ้านด้วยนะครับตอนนี้ YouTube 45,000 sub เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันมานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันต่อไปนะฮะถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดนะครับผมก็ถ้าเกิดกดเรียบร้อยแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับผม Toyota Camry ปี 2019 นะครับตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับแต่เป็นโฉมก่อนที่จะเป็นปัจจุบันนะฮะภายนอกนะครับพวกไฟ daytime running light ต่างๆโคมไฟหน้านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยงามมากนะครับนี่เป็นไฟลูกแก้วเลยนะครับ เป็น Full LED หมดแล้วนะครับเซ็นเซอร์หน้าครบนะครับมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับชุดกันชนหน้าเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าดีไซน์ด้วยสีแดงเดิมโรงงานนั้นก็ตัดด้วยสีเทานะครับจะใช้งานโครเมียมน้อยมากนะครับส่วนมากจะเป็นพวกสีดำตัดกับสีเทานะครับสวยงามเลยเซ็นเซอร์หน้าครบเลยนะครับมีหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีทั้ง เรดาร์ต่างๆนะครับพวกเซ็นเซอร์ลมยางเซ็นเซอร์เรื่องของการกะระยะต่างๆเนี่ยมันมีรอบคันเลยนะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราจะไปอธิบายด้านในนะครับมาดูสีต่างๆกันก่อนนะครับเป็นสีอะไรนะครับคันนี้จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงเลือดหมูนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับรถเจ้าของเก่ามันจะมีเก็บสีมาบางชิ้นนะครับแต่ว่าโครงสร้างทั้งหมดน่ะเรารับประกันว่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับโครงสร้างเดิม 100% นะครับ มาดูล้อแม็กกับสเปคยางนะครับ 245 45 R18 ใช้ยางอพอลโลยางปี 2022 ยางถือว่ายังใหม่นะครับยางปีกว่าๆเกือบ 2 ปี แต่ว่าสภาพดอกยางถือว่ายังเต็มนะครับเนี่ยพวกตามสะพานยางต่างๆนะครับแล้วก็ล้อแม็กริ้วรอยน้อยมากๆนะครับแทบไม่มีรอยเบียดเลย เจ้าของเก่าใช้ในกรุงเทพก็คือรถไม่ใช่รถลุยน้ำเค็มแน่นอนนะครับดิสเบรกคู่หน้าอยู่ครบนะครับจานเบรกสภาพเดิม และโช้คเขานะครับก็เป็นโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับซุ้มล้อพลาสติกต่างๆนะครับก็เป็นของเดิมไม่มีการแตกหักหรือทำใหม่นะครับหรือว่าเปลี่ยนมานะนี่คือของเดิมหมดเลยนะครับหนักกันชนหน้าก็ไม่ตกไม่แตกนะครับสภาพดีๆหมดเลยนะครับ ทำสีเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารถมีอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าของเก่ามันจะมีริ้วรอยอย่างเงี้ยเขาจะเก็บสีนะครับหรือบางทีเราเอามาอย่างเงี้ยเห็นว่าตรงไหนไม่เรียบร้อยเราก็จะเก็บนะครับแต่ว่าโครงสร้างสวยแน่นอนนะครับผม กระจกหูช้างหรือกระจกข้างนะครับเป็นสีแดงเดียวตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านล่างและมีชิ้นงานโครเมียมและไฟเป็น LED นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีกันสาดนะครับไม่ใส่กันสาดเลยนะครับ แถมมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับผม 2.5G จะมีซันรูฟนะครับผมชิ้นงานด้านข้างนี้ครับ side skirt เดิมโรงงานมีอยู่ครบนะครับมือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับผมโครเมียมหมดเลย นี่คันนี้ก็ใส่ฟิล์มของงามิน่ามานะครับนี่งามิน่านะครับใช้ของดีมาเลยนะครับข้างนอกมืดหน่อยข้างในจะสว่างนะครับ น่าจะ60รอบคันนะ นี่ครับแผงข้างประตูก็จะเป็นหนังนะครับตัดด้วยชิ้นงานโครเมียมสีเงินตรงนี้นะครับผมกระจกออโต้คู่หน้าครบเลยนะครับเนี่ยดำเดินก็เดินตัดด้วยด้ายที่เป็นสีส้มนะครับสวยงามมากที่วางแก้วที่วางของลำโพงต่างๆเขาครบเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับให้ดูโครงสร้างกันสักหน่อย น็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกมานะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ เราต้องการการตีโครงสร้างเดิมให้ได้แบบนี้นะครับเวลาเราขายรถออนไลน์เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้าเรานะครับดูรีวิวของผมนะครับคลิปวิดีโอรีวิวของผมจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆน่ะ จะได้ดูทุกตะเข็บทุกประตูแล้วก็ทุกโครงสร้างของทางโปรบ้านเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คมันเดิมหมดเลยกลมเดิมเรียงสวยหมดเลยครับทั้งประตูหน้านะครับทั้งเสากลางต่างๆเนี่ย สวยงามมาก เนี่ยเห็นไหมครับของเดิมหมดเลย เราต้องเปิดเราก็ต้องรับประกันโครงสร้างเดิมให้ได้นะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ แล้วก็เบาะเขานะครับนี่เป็นเบาะลายจุดนะครับ เห็นไหมฮะเบาะจะเป็น2 layer นะครับผมเบาะลายจุดเนี่ยมันก็เวลานั่งแล้วมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับมันจะ airflow เรื่องของระบายอากาศได้ดีมากแล้วก็เบาะไฟฟ้าก็เป็นเบาะคู่หน้าแล้วนะครับปรับได้3แบบนะครับสูงต่ำปรับเข้าออกปรับพนักพิงได้หมดนะครับผมแล้วก็scuff plate Camry เดิมอยู่ครบเนี่ยฟอนต์เนี้ยมันเป็นฟอนต์ของตัวใหม่แล้วนะครับผม แล้วก็ตามฝ้าเพดานเนี่ยเห็นไหมครับสวยๆงามๆเลยนี่เปิดหลังคาทะลุไปสวยงามมาก อันนี้ก็สำคัญนะฝั่งซ้ายเนี่ยสติกเกอร์มอกใช่ไหมครับแล้วก็สติกเกอร์ตัวถังสติกเกอร์ side airbag ดูง่ายๆครับรถคันนี้มันปี 19 แท้ไหมดูตรงนี้ฮะเนี่ยรถมันออกมานะครับเห็นไหม มีนาคม 19 ออก 19.19 เลยนะครับ 19 แท้นะ นี่แล้วก็น็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ เดิมสนิททั้งบนและด้านล่างสวยงามมากๆเลยนะครับผม ชิ้นงานต่างๆนี่บอกเลยว่าเดิมมากๆส่วนด้านหลังนะครับรถผู้บริหารของเจ้าโตโยต้ามันจะมีนี่ ม่านบังแดดตรงนี้นะครับม่านกรองแสงนั่นเอง นะฮะชิ้นงานต่างๆกระจกออโต้4บานครบเลยนะครับ โตโยต้าเขาไม่ค่อยกักสเปคอยู่แล้วครับเขาใส่มาเต็มเลยนะครับบางยี่ห้อเนี่ยจะเป็นกระจกออโต้แค่คู่หน้านะครับผมนี่กระจกออโต้4บานครบโครงสร้างครับอย่างที่แจ้งไปครับว่าโครงสร้างเราต้องเน้นโครงสร้างเดิมใช่ไหมประตูหน้าเดิมปุ๊บประตูหลังก็ต้องเดิมครับนี่การันตีแบบนี้เลยนะครับเป็นไงครับเปิดให้ดูแบบนี้เลยครับทางด้านข้างกับด้านบนนะครับ เนี่ย ตรงนี้บางคนจะเห็นเลยครับว่ามันเดิมไม่เดิมดูตรงนี้ ถ้ามีการเคาะทำใหม่มายังไงตรงนี้ก็ไม่เหมือนเดิม นะรถชนปึ้งมาหายไปแน่นอนนะครับเคาะมาแน่ๆตรงนี้แต่อันเนี้ยของเดิมหมดเลย นี่เป็นไงสวยงามเบาะคู่หลังแคมรี่นั่งสบายอยู่แล้วครับเป็นรถผู้บริหารใช้ครับเจ้าของเป็นผู้บริหารบริษัทนะครับขับเองใช้เองนะครับเบาะเขาใช้งานมันน้อยมากๆนะครับรอยจะแทบไม่มีเลยมีแอร์หลังด้วยนะครับเพื่อที่ว่าคนนั่งหลังมันจะได้ไม่ร้อนนะครับแล้วก็จะมีที่พักแขนนะครับที่พักแขนเนี่ยมันก็จะเป็นที่วางแก้วได้ด้วยสภาพสวยงามมากมาดูยางหลังฝั่งซ้ายกันนะครับก็เป็นยางสเปคด้วยกัน245 45 R18 นะครับเป็นยางอพอลโลปี 2022 เหมือนกันนะครับ ดิสเบรก4ล้อครบนะครับแม็กเติมโรงงานนะครับแม็กตรงนี้จะเป็นแม็กของปี 2019 นะครับผม 18 19 จะเป็นโฉมนี้แล้วนะครับแม็กตรงนี้เลย นี่ยางปี 22 นะครับสภาพดีมากโช้คเดิมหมดช่วงล่างสวยรถไม่เป็นสนิมรถไม่จมน้ำเค็มนะครับแล้วก็การันตีโครงสร้างเดิมแล้วก็พวกช่วงล่างเนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะฮะ นี่ครับส่วนด้านท้ายนะครับแคมรี่โฉมนะผมชอบไฟท้ายมากๆนะครับคือมันดีไซน์ออกมาครับ สวยงามนะครับเนี่ยเป็น Full LED หมดแล้วนะครับ นี่ ทุกอย่างน่ะตัดดีไซน์ความเขาเรียกว่าส่วนเว้าส่วนโค้งมนของเขาน่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนตัวไอตัวก่อนๆที่จะเป็นแบบว่าตัวเหลี่ยมใช่ไหมเนี่ยส่วนเว้าส่วนโค้งเรื่องของมันจะมีเรื่องของพวก aerodynamic ด้วยนะครับในการพวกแรง force ในการกดหน้าท้ายโด่งเนี่ยมันทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่อง 2005 ที่ขับสนุกขับดีมากครับเกียร์8 speed ด้วยนะครับขับดีมากๆเลย ฝาท้ายไฟฟ้าเขาก็จะเปิดตรงนี้ฝาท้ายเขา มีกล้องทางหลังในตัวนะ มีเซ็นเซอร์ท้ายครบเลยทั้ง4จุดนะครับ เอาก็มาดูโครงสร้างตรงนี้เนี่ยก่อนมาดูตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแค่ดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยดูตรงนี้ตึ๊บเอานิ้วกดลงไป เนี่ยนิ่มๆเลยถ้าแข็งๆมาแสดงว่ารถมันสาดสีเก็บมาเรียบร้อยนะครับนี่ให้ดูนี้ นี่ฮะหัวน็อต เดิมนะครับผม เราจะเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับผม รถสวยมาก แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของ Camry มันเยอะมากๆนะครับเนี่ย แล้วก็เจ้าของเก่าใส่พรมกระดุมมาด้วย เปิดตรงนี้มาปึ๊บ มีตัวแม่แรงตัวขันยางอะไหล่ใช่ไหมครับ นี่เปิดมาปุ๊บ ยางอะไหล่เดิมโรงงานอยู่นี่ รถสีแดงอ่ะข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือของเดิมเขานะครับบางคนบอกว่าอ้าวทำไมสีข้างในเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยคือของเดิมดูจากเม็ดอาร์คได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือดูตามซีลด้านท้ายนี้ได้นะครับ ซีลเดิมนะครับรถไม่เฉี่ยวชนไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมอีกอย่างหนึ่งนะครับรถไม่ติดแก๊สด้วยนะครับผมรถผู้บริหารใช้นะครับไม่ใช่รถบริษัทไม่ใช่รถเช่ารถบุคคลเลยครับคันนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นรถโรงแรมรถปล่อยเช่าหรือเปล่าไม่มีครับรถบ้านรถบุคคลเดิมๆทั่วไปเลยสีแดงอันนี้ครับมันจะเป็นออกแดงพวกแดงเลือดหมูแดงเลือดนกนะครับมันจะไม่ใช่เป็นแดงสดเหมือนพวก Ford หรือพวก Honda นะครับมันจะมีความแบบเป็นผู้ดีหน่อยๆนะสีแดงนี้ สวยงามเลยนะครับเนี่ยหรือรอยบางทีมันก็ยังมีนิดหน่อยนะครับถือว่าน้อยแล้วนะครับคันนี้เก็บมา ยางหลังฝั่งขวายางอพอลโลสเปคเดียวกันนะครับ ดิสเบรก4ล้อครบนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับล้อแม็กก็จะมีแค่รอยแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับที่เหลือก็คือแทบไม่มีรอยเลยนะครับผมแผงข้างประตูต่างๆนี่จะมีม่านใช่ไหม มันปรับมือกรองแสง เหมือนกัน แล้วก็กระจกออโต้เหมือนกันนะครับผมนี่ชิ้นงาน piano black นะครับ สวยงามมากหนังนี่จะเดินด้วยลายสีส้มเหมือนกันนะครับ สภาพดีมากเราไปดูโครงสร้างกัน โครงสร้างเนี่ยอยากให้ดูแบบว่าทุกคันแบบนี้เลยนะครับด้านข้างด้านบนต้องแบบนี้ครับเม็ดอาร์ต้องกลมเดิมแบบนี้ นี่สวยงามมาก ประตูหลังฝั่งขวานะครับ น็อตเดิมหมดนะครับนี่ข้างบนด้านล่าง เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์ลมไนโตรเจนเพิ่งเติมเมื่อเดือน11เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับเม็ดอาร์ประตูฝั่งคนขับนะครับ กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ รถต้องเดิมแบบนี้นะครับรถทุกคันนะครับเราการันตีโครงสร้างเดิม 100% นะครับเพื่อนๆดูของทางงานโปรรถบ้านได้นะครับมั่นใจในสินค้าเรานะครับเพราะว่าเรากล้ารับประกันนะครับว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับนี่ฝั่งคนขับมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็บอกฝั่งคนขับอ่ะมันจะมีเป็นเบาะไฟฟ้า memory ใช่ไหมมันเซต1เนี่ย1กับ2ได้เป็น memory ได้นี่ก็เป็นจอยสติ๊กปรับกระจกหูช้างนะครับปิดกระจกออโต้ได้หมดเลย นี่ปลดประตูกับประตูกระจกออโต้4บานครบเลยนะครับ ชิ้นงานต่างๆสวยงามมาก เบาะไฟฟ้า memory ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบ3แบบเหมือนกันมีตัวด้านหลังมีพนักพิงนะครับแล้วก็เข้าออกตรงนี้ได้นะครับกุญแจเป็นกุญแจแบบนี้แล้วนะครับ push start แบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมของ Camry ของแท้เลยนะครับเดิมๆเลยแบบนี้ push start ออปชั่นต่างๆด้านในค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยว ก่อนจะไปลง detail ด้านในนะผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะว่าห้องเครื่อง 2.5G คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปชมกันได้เลย ฝากระโปรงคันนี้จะเป็นโช้คนะ นี่นะโช้คเดิมของเขาเลยนะครับ ก็ ชิ้นงานต่างๆนะครับ คันนี้เขาจะเคยเก็บสีมานะครับแต่ว่าฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้นะนี่สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบหมด เนี่ยเห็นไหมฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับเนี่ยซอกในเดิมหมดแต่แก้มอาจจะเก็บสีมา อย่างที่ผมแจ้งครับรถไม่มีเก็บสีแต่ว่ารถไม่อุบัติเหตุนะครับเพราะไฟหน้าทุกอย่างของเดิมหมดเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับ ค้ำโช้คเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะถ้ารถมีอุบัติเหตุชนมาพวกนี้แกะถอดหมดแล้วนะครับผมทั้งสองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับ นี่ น็อตเดิมหมดเนี่ยเก็บสีสองข้างเลยนะครับ เบ้าโช้คเดิมหมดชิ้นงานต่างๆเดิมอยู่ครบนะครับ แก้มเก็บมานะครับ คานหน้า เนี่ยน็อตเดิมหมดนะครับ สภาพดีมากครับคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิม 100% นะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับแล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2,500 cc เครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะคันนี้เป็นเกียร์8 speed นะครับ นี่ดูน้ำมันเครื่องสักหน่อย นี่น้ำมันเครื่อง ถือว่ายังใช้งานได้อีกนานนะอันนี้ผมเพิ่งสตาร์ทรถใช่ไหมมันน้ำมันเครื่องมันก็จะขึ้นมาเยอะหน่อยแต่ว่าของเดิมก็คือ2ขีดเต็มแบบนี้นะครับ สภาพดีมากนะครับแบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่ใหม่นะครับเนี่ย ปี 66 อยู่เลยนะครับผมเป็นแบตโตโยต้านะครับถ้าแบตโตโยต้าแสดงว่าไงแสดงว่าเขายังเข้าศูนย์อยู่นะครับผม ห้องเครื่องสะอาดนะครับพวกตามกรองอากาศเดิมๆเลยนะครับแล้วก็แท่นเครื่องนะครับรถคันนี้ไม่มีอาการสั่นใดๆนะแท่นเครื่องแท่นเกียร์ไม่มีปัญหาเลยนะครับกระปุกน้ำมันเบรกต่างๆนะครับสภาพดีมากนะครับพวกน้ำยา coolant ก็เป็นน้ำยาสีชมพูเป็นน้ำยาเดิมจากของโตโยต้าเขานะครับผม ห้องเครื่องสวยห้องเครื่องสะอาดมากๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าเจ้า 2.5G คันนี้ภายในมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ออปชั่นเยอะมากน้อยแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับผม เข้ามาด้านในนี่ครับก็ เหยียบเบรกกดปุ่มครับผม push start นะ นี่ครับชึ่งเดียวติดนะครับผมนิ่งๆเลย เลขไมล์คันนี้ 88,000 นะครับรับประกันไมล์แท้นะครับผม สภาพดีมากรถประวัติศูนย์ตรงนะครับ แล้วก็คันนี้มันจะมีนี่ เป็นกล้องเนี่ยเป็นกล้องเดิมจากโรงงานเขานะครับเป็นกล้องโตโยต้าแท้เลยนะครับกล้องหน้ารถเนี่ยก็คอนโซลกลางจะเป็นหนังนี่ หนังตัดด้วยลายไม้ผมจำชื่อลายไม้ตรงนี้ไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นลายไม้ชนิดพิเศษนะครับมันจะมีชื่อเฉพาะของเขาอยู่นะครับแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ สภาพคือสวยงามแล้วเนี่ยมันมีพวกไฟ ambient ในรถด้วยนะครับผม เป็นไงดีไซน์เขาดีไซน์ว้าวต่างๆเห็นไหมครับ สวยงามมากเนี่ย ที่วางแก้ว2แก้วนะครับมีนี้ด้วย wireless charging นะครับกดปุ่มไฟเขียวใช่ไหมเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นไฟส้มเนี่ยคือเตรียมตัวชาร์จละ นี่ครับติดละเห็นไหมครับขึ้นชาร์จแบตเรียบร้อย ประมาณนี้ไม่ใช่ก็ปิดไปนี่แค่นี้ มันก็จะดับ โอเค นี่คือ wireless charging นะครับผมเนี่ยมันก็จะมีปลั๊ก 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับนี่ชาร์จแบต USB AUX ตรงนี้ต่อได้หมดเลยนะครับ จอเขาต่ออะไรได้บ้างนะครับ Audio ต่างๆได้เยอะมาก FM Bluetooth ต่างๆได้หมดเลย touch screen หมดแล้วนะครับมีต่อ CD ได้ แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับได้2ฝั่งอุณหภูมิเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม หรือจะกด sync ก็ได้ให้มันเป็นอุณหภูมิเท่ากันแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ PRND ทั่วไปมีเกียร์สปอร์ตนะครับแล้วก็มี paddle shift ด้วยนะครับผม นี่เกียร์ถอยหลังครับปุ๊บกล้องโตต้าชัดมากนะครับแล้วก็เนี่ยเวลาเลี้ยวก็คือตามนี้เลย เห็นไหม กดได้2แบบ มีเซ็นเซอร์ครบเลยนะครับแล้วก็ ที่นี่ก็จะมีที่วางแก้ว2แก้วมีโหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport มีเบรกโฮเบรกไฟฟ้าครบนะครับที่วางแก้ว2แก้วตรงนี้เนี่ยผมชอบลายไม้ตรงนี้มากเลยสวยงามนะครับ ก็นี่ที่วางของนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งครบนะครับผมฝั่งซ้ายนี่เปิดเกี่ยวเครื่องเสียงรับสายวางสายต่างๆอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็น cruise control นะฮะกด cruise กดเซตตรงนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็หน้าจอเขาเนี่ยมันสามารถตั้งเรื่องของโหมดต่างๆได้นะครับมันจะมี Blind Spot Mode เปิดอยู่ RCTA ก็เรื่องของเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับแล้วก็ ม่านหนังไฟฟ้ามีนะกดตรงนี้ได้เลยครับนี่กดค้างปุ๊บก็คือติดตรงนี้เลย ออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นี่ ซันรูฟ เปิดไปนะครับเป็นไฟฟ้าแล้ว นะครับ นี่เปิดได้หมดนะฮะปิดก็แค่นี้เลยครับกดค้างไว้ ปิดลงมาปุ๊บ แค่นี้นะครับประมาณนี้ออปชั่นของเขานะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเป็น 2.5G ที่ใส่ออปชั่นแบบไม่กักสเปคเลยใส่มาเต็มเลยนะครับโหมดต่างๆเนี่ยเปิดฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเปิดฝาท้ายต่างๆมีหมดเลยนะครับ คือส่วนตัวชอบ Camry โฉมเนี่ยเพราะว่าพวกดีไซน์ภายในอะครับพวก interior ภายในเนี่ยเห็นไหมครับดีไซน์ของเขาคือสวยงามมาก ใช้หนังต่างๆได้แบบว่าพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ป้ายแดง 1.5 ล้านเกือบ 1.6 ล้านนะครับตอนนี้ราคาถูกมากนะครับส่วนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปแจ้งนั่งรถอีกทีนึงนะครับไปชมกัน Toyota Camry 2.5G นะครับปี 2019 คันนี้เลขไมล์ 88,000 นะครับราคา 899,000 บาทนะครับราคาดีมากๆนะครับรถผู้บริหารสภาพดีนะครับเป็น Camry สีแดงนะฮะใครหาอยู่บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับขับดีมากๆนะครับได้เครื่องยนต์ตัวใหม่ได้โฉมใหม่หน้าใหม่หมดแล้วนะครับผมคันนี้ก็เครื่อง 2,500 นะแต่ประหยัดน้ำมันมากถึง 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมหากสนใจซื้อทำยังไงนะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับถ้าซื้อสดนะครับอยู่ไกล ไม่สะดวกมารถเองใช่ไหมครับแชร์ location มาครับชำระเงินครบครับรอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยครับเรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีนะครับเรามีบริการให้ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะอยู่ไกลก็ซื้อรถกับทางโปรบ้านได้นะครับผมส่วนจะไฟแนนซ์นะครับโอนมารับจองเข้ามาครับทางงานจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะเรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรบ้านนะครับฝากช่องทางการติดตามนะทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรบ้านครบทุกช่องทางเลยนะครับตอนนี้ YouTube ของเรานะครับครบ 45,000 sub เรียบร้อยแล้วนะครับเป้าหมายต่อไปเราก็จะเป็น 50,000 แล้วก็จะเป็น 100,000 เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ทางโปรบ้านนะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแม็กน่ามาก็เจ้า Camry คันนี้ 2.5G ปี 19 นะครับใครหารถสวยๆสักคันหนึ่งรถผู้บริหารสภาพดีนะครับสีแดงเดิมโรงงานไม่88,000ราคา 899,000 บาทนะครับราคาดีๆราคาเบาๆครับตอนนี้รถมือสองราคามาจับต้องได้แล้วนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ